โอ้โหมีพิเศษด้วย ไป
แล้วไม่บอกกันถวายวัด
ไปต่อแม่นาโนต่อ
ให้ตะกอน ให้ตะกอนเลยเดี๋ยวเลยไม่ให้ใครหยิบเลย
แม่นาโนนู่น เดินไปด้วย
เดินไป
เดินไป บอกพระมาแล้วด้วยบอกด้วย บอกที่ว่าพระมาแล้วเรียกด้วย
มาแล้ว มันไม่บอกอันนี้
แม่ค้าไม่ว่างเลยเน้นก่อน พระอาจารย์นิมนต์
ไอ้เนี่ยไปทางยายมันกันเนี่ย เนี่ยมายกของด้วยก่อน ก่อน เน้นก่อน
ให้ใคร
เอายกของสิ เอายก
อันนั้นของ
เนี่ย
ก่อน
ทำหน้าที่ทำหน้าที่
ลูกศิษย์วัดทำหน้าที่ด้วย
ไปที่ยาย
ไม่ใช่ลูกศิษย์
เอาเป็นอะไรตอนนี้เป็นอะไรสถานะคืออะไรเนี่ย เนนก็ไม่เป็นหรอ
สาธุเอ้ยหยิบของสิก่อน ฝนตกไงต้องใช้ลมเดินไปเลยไป ไป นำหน้าไปเลย ฝนตกก็ต้องถือร่มมาเลย วันนี้ฝนตก โอ้น้องกรสบายนี่มีชุดกันฝนเนี่ยนะกร อ้าว มีชุดกันฝนสบายเลยป้า ไปเรื่อยๆ